วันนี้เราจะมาสอนวิธีย้ายรูปภาพนะครับ วันนี้เราจะใช้แอป ShareIt นะครับผมโหลดใน Play Store ได้เลยครับ เป็นแอป ShareIt สองพันยี่สิบสอง นะครับ เนี่ยครับหน้าตา ShareIt จะเป็นแบบนี้ครับ ภาพเราจะเบลอหน่อยนะครับ ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ติดตั้งเลยครับ กดอนุญาตไปให้หมดนะครับผมเครื่องใหม่เราก็กดเป็นเครื่องรับนะครับ เครื่องเก่าเราก็กดเป็นเครื่องส่งนะครับผมนะกดถัดไปเลย ก็สแกนแค่นี้เองครับง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนเองนะแล้วก็มาละ แล้วกดส่งไฟล์เลยอ่ะทีนี้เราก็มาเลือกรูปภาพครับผมแล้วก็ติ๊กเลย เราจะเอาอะไรบ้างเราก็ติ๊ก พอติ๊กเสร็จเราก็ส่งต่อเลย แล้วเราก็รอครับผม แอปนี้ใช้ง่ายครับ แอป ShareIt ใช้ได้ทุกเครื่องทุกรุ่นนะครับผม เป็นแอปกลางนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จครับ สองนาทีก็เสร็จครับผม อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีกเจ็ดวิห้าวิ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาดูรูปภาพกันต่อเลยนะครับ อ่า ว่ารูปภาพเรามาไหม อ่ะ เราก็มาดู อ่า แสดงว่าครบ รูปภาพเรามา อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย อันนี้ก็เสร็จละ อ่ะ ง่ายๆครับผม ดูแล้วทำตามได้ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม